สวัสดีพี่น้องบ่าวเชียงคานนะครับ ที่นี่วิถีชาวบ้าน วิถีชาวบ้าน channel วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 12 พฤศจิกายน 2566 ซึ่งตรงกับวัน 15 ค่ำขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 วันนี้เป็นฤกษ์ดียามดีวันมงคลครับ หลังจากวัตถุมงคลผมนะครับ พระเกจิชื่อดังเมืองบุรีรัมย์ได้อธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยวๆแล้วนะครับ ในวันศุกร์ที่ผ่านมา โดยหลวงปู่เมียน หลวงพ่อเมียนนะครับ แห่งวัดบ้านจะเนียง ตำบลสูงเนิน อำเภอสังขะ ตำบลสูงเนิน อำเภอกระสังครับ ขออภัย จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นผู้ที่อธิษฐานจิตปลุกเสกวัตถุมงคลของปู่เทพรุ่นที่ 1 ครับ เพื่อสมทบทุนในการสร้างพญานาคองค์ดำครับ ที่นี่ นี่คือแผ่นยันต์หนุนดวงนะครับ 16 ตัวครับ 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 ชั้นบาดาลครับ เพื่อเกื้อกูลหนุนดวงท่านไม่ให้ดวงตก แล้วก็ตะกรุดหนุนดวงครับ ตะกรุดเปิดทรัพย์นะครับ ตะกรุดเปิดดวงนะครับ นาคีให้ทรัพย์ ตะกรุดดวงเศรษฐีนาคีให้ทรัพย์ครับ ปลุกเสกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้เมื่อเช้าก็ทำพิธีเสร็จสิ้น ขอบคุณวิถีชาวบ้าน channel ขอบคุณบ่าวเชียงคานนะครับ ที่มาร่วมถ่ายทำตอนที่จบแล้ว ก็ไม่มีปัญหาครับ ไม่ว่าจะเป็นสีผึ้งเสน่ห์แม่ลันจวนครับ เป็นสีผึ้งเมตตามหานิยม ต้นตำรับปู่เทพนะครับ เป็นคนที่สร้างตะกรุดสีผึ้งนี้ขึ้นมานะครับ หลวงปู่เมียนอธิษฐานจิตเป็นที่เรียบร้อยครับ ปู่เทพปลุกเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ชุดนี้ทั้งสามอย่างเรียกว่า 1 ชุด ชุดละ 400 บาท มีอยู่ 999 ชุดนะครับ
ครับ
พี่น้องหากแม้นมีบุญกุศล ถ้าอยากจะนะครับ มีไว้ติดตัวติดบ้าน ก็แอดไลน์นะครับ ไปที่เบอร์นี้เลยนะครับ เบอร์นี้เลย ติดต่อเบอร์นี้โดยตรงนะครับ บ่าวเชียงคานเห็นไหม
เห็นครับผม
ครับ ติดต่อเบอร์นี้โดยตรง พี่น้องแคปหน้าจอไว้ ฝากลูกฝากหลานเอาไว้นะครับ ฝากติดตัวไว้ ไม่ใช่ว่าตะกรุดหรือว่าสีผึ้งจะทำลุยๆได้นะครับ เราต้องทำให้ถูกต้องตามโบราณกาล แล้วก็ให้ถูกต้องตามศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นตะกรุด ไม่งั้นมันจะแพ้ตัวเองนะครับ เนี่ยเราทำเสร็จสิ้นสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ปู่เทพเขียนกับมือ หากบ้านอยู่ใกล้นะครับ อยากจะมาบูชาด้วยตัวเองก็มาที่ทิพย์สถานปู่เทพเลยนะครับ ที่บ้านเลขที่ 25 หมู่ 15 บ้านกะทิ ตำบลปราสาท อำเภอห้วยทับทัน ศรีสะเกษครับ เบอร์โทรปู่เทพครับ 0853819700 ขอบคุณที่พี่น้องติดตามวิถีชาวบ้าน channel กับบ่าวเสียงคานนะครับ ขอบคุณครับ
ปูถือ